เรื่องอินฟลูเอนเซอร์ผิดที่ ชื่อดังกำลังเลื่อนดูโทรศัพท์ในคอนโดหรูใจกลางกรุงเทพ ชานนท์เธอเรียกน้องชาย พี่ต้องการไอเดียใหม่ๆสำหรับวิดีโอ ขอแบบของจริง ให้ผู้ติดตามหน่อย ไปชนบทกันเถอะ ชานนท์ผู้พร้อมช่วยเหลือพี่สาวเสมอ เก็บกระเป๋าเดินทางไพลินจินตนาการตัวเองอยู่ท่ามกลางทุ่งนา ดูเก๋ไก๋แบบเป็นธรรมชาติ เธอจินตนาการถึงยอดไลค์และคอมเมนต์ที่หลั่งไหลเข้ามาแล้ว พวกเขาเดินทางมาถึงหมู่บ้านเล็กๆ ที่เงียบสงบ อากาศบริสุทธิ์ เสียงธรรมชาติแตกต่างจากเมืองอย่างสิ้นเชิง มะลิ หญิงสาว และสมชายน้องชายของเธอ กำลังตั้งใจดูแลเรือลำเล็กของครอบครัว เตรียมพร้อมสำหรับการหาปลาในวันนี้ไพลินพร้อมทีมงานกล้อง เริ่มถ่ายทำทันที เธอโพสต์ท่าอย่างมีชีวิตชีวาข้างแม่น้ำ โดยไม่สนใจระบบนิเวศที่บอบบาง ดูสิ ความมีเสน่ห์แบบชนบท เธออุทาน เสียงของเธอดังก้องผิดปกติ มะลิและสมชายมองดูด้วยความงุนงง ทีมงานของไพลินติดตั้งไฟสว่างจ้า รบกวนความสงบยามเช้า ความวุ่นวายกระทันหันทำให้ปลาที่มะลิและสมชายพึ่งพาในการดำรงชีวิตตกใจหนีไป ต่อมาไพลินตัดสินใจช่วยโดยการโปรยเมล็ดพืชนกนำเข้าที่มีราคาแพง ใกล้ต้นไทรศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้าน เพื่อถ่ายรูปแนวคนรักธรรมชาติ เธอไม่รู้ว่าเมล็ดพืชเหล่านี้เป็นอันตรายต่อสัตว์ป่าในท้องถิ่น และอาจรบกวนความสมดุลที่ละเอียดอ่อนของระบบนิเวศ ชานนท์สังเกตเห็นความไม่สบายใจของชาวบ้าน และสีหน้าแปลกๆของมะลิ เขารู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย เขาพยายามเตือนไพลินอย่างเงียบๆ แต่เธอกำลังจดจ่ออยู่กับการแสดงของเธอมากเกินไป มันเป็นคอนเทนต์นะชานนท์พวกเขาจะเข้าใจเอง เธอปัดป้อง วันรุ่งขึ้น ผลกระทบก็ชัดเจน ประชากรปลาในท้องถิ่นลดน้อยลง และนกแปลกๆที่ถูกดึงดูดโดยเมล็ดพืชต่างถิ่นกำลังไล่นกพื้นเมืองออกไป การเก็บเกี่ยวของชาวบ้านได้รับผลกระทบ และกิจวัตรที่สงบสุขของพวกเขาก็ถูกทำลายมะลิและสมชายต้องเผชิญกับสัปดาห์ที่ยากลำบาก ชานนท์เห็นความทุกข์ใจอย่างแท้จริงของมะลิและสมชาย ในที่สุดเขาก็เผชิญหน้ากับไพลิน เขาแสดงให้เธอดูอวนจับปลาที่ว่างเปล่า และอธิบายว่าการผจญภัยของจริงของเธอได้สร้างปัญหาที่แท้จริงให้กับผู้คนอย่างไร ไพลินเป็นครั้งแรกที่มองเห็นเกินกว่าเลนส์กล้องของเธอ ไพลินรู้สึกเสียใจอย่างแท้จริง เธอขอโทษชาวบ้าน และใช้แพลตฟอร์มของเธอเพื่อสร้างความตระหนักรู้ และระดมทุนเพื่อช่วยเหลือ เธอเรียนรู้ว่าการเชื่อมโยงที่แท้จริง มาจากการเข้าใจและความเคารพ ไม่ใช่แค่ถ่ายรูปที่สมบูรณ์แบบเท่านั้น